สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถกระบะสวยๆทำเงินทำงานมาฝาก 1 คันนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปปี 2002 ครับ Ford Ranger นะครับ 2.9 นะครับ เครื่อง 2009 ดีเซลเทอร์โบครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบ ขับไกลขับใกล้ขับเลยครับ รถสภาพเดิมหน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสภาพนี้ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ เป็น 2009 ดีเซลนะครับ เทอร์โบนะครับ เกียร์ธรรมดา เช็คชมดูได้ครับ อยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานีนะครับ 159,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้เป็นกระบะแคปเปิดข้างได้นะครับ ก็ลองชมดูได้นะครับ เปิดแคปนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมรูปนะครับ โดยรวมสวยพร้อมใช้นะครับ ดูลอนกระบะนะครับ งามๆนะครับ ไม่เคยทุกข์หนักแน่นอนแบบนี้สภาพนี้นะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ เช็คชมทดลองขับได้ครับกับ เครื่อง 2009 ดีเซลเทอร์โบเกียร์ธรรมดานะครับ ของแต่งของเสริมของเพิ่มมีครับ นี่นะครับจะเปิดข้างได้แบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเปิดได้ครับ ขึ้นลงสะดวกสบายครับ เดินทางใกล้เดินทางไกลเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ เอาไปต่อยอดทำเงินทำงานนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ1ใน100แน่นอนสภาพนี้ สวยทั้งคันครับ เรียกว่าถ้าใครหาอยู่นะครับ คันนี้น่าจับน่าจอง แคปหลังเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายครับ ไปกันได้ทั้งบ้านเหมือนกันนะครับ สภาพนี้นะครับ เช็คชมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับ มีเครื่องเสียงแถมมาครับ ก็ใครได้ไปก็แจ่มเลยครับ เช็คชมดูได้นะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รูปมีมาเยอะมีมาเต็มนะ ดูรูปได้เต็มตาแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2009 ดีเซลเทอร์โบตัวท็อป Airbag ABS ปี 2002 นะครับ ไมล์แท้ 250,000 กิโลเมตรนะครับ รถคัดและเช็คมาเรียบร้อย ใครที่ดูไม่เป็นคัดไม่ได้ เราเช็คเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เพจเดิมคานเดิมโรงงานเลยครับ ฟอร์ดทนทานแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจหาเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้สภาพดีงามๆ 1ใน100 159,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ได้รถกระบะปี 2002 ได้เทอร์โบดีเซลเอาไปใช้งานนะครับ ขับใกล้ขับไกลขับไปเลยครับ สวยเดิมมากๆนะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหากระบะราคาแสนกลางๆนะครับ คันนี้ก็น่าสนใจครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับคลอง 3 ปทุมธานี อยู่บ้านไกลก็จะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถสวย 2 มือจากป้ายแดงนะครับ ยางช่วงล่างแน่นครับ ยางโยโกฮาม่าซะด้วยนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ รีบพิจารณารีบตัดสินใจ อยู่ใกล้ไปเช็คไปชมไปดูรถทดลองขับนะครับ บ้านใกล้บ้านไกลรอรับรถได้ครับ ใครไม่สะดวกเดินทางไม่อยากเดินทางขี้เกียจเดินทาง ก็โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ จัดส่งทั่วไทยบริการทั่วไทยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ถ้าโอนมัดจำไปแล้ว ไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับ การันตีให้ครับ รถสวยรถเดิมรถดีมาส่งต่อนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ ขอบพระคุณครับ ดูรูปต่อได้เลยครับ รูปมีมาเยอะจัดมาเต็มครับ